สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ก็คือเวียดนามนะครับหวยเวียดนาม VIP นะครับออกเวลา 19.00 น. ถึง 19.30 น. ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับของวันที่ 25 นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะครับวันเสาร์นะครับสีม่วงนะวันเสาร์ที่ 25 เดือนมิถุนายน 2565 นะครับ แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮงๆๆๆนะครับแนวทางก็จะมาวางให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะใครชนใครชอบใครอยากจะจัดก็เอาไปพิจารณาดูนะครับประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับเราก็มาชมเลย ฮานอย VIP นะครับ ออกเวลา 19.00 น. ถึง 19.30 น. ก็คือทุ่มครึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มถึงทุ่มครึ่งนี่แหละประมาณนี้นะครับ เด่น3 4 5นะครับเด่น3 4 5นะเน้นที่4กับ5นะครับ ฟันธงที่5นะครับ5อะไรครับนี่5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 5 1นะครับไปกลับด้วยนะ5 6 6 5นะครับ5 7 7 5นะครับ5 8 8 5นะครับ5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5นะครับ4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4นะครับ ตัวกันคือ3นะ กัน3นะครับ ถ้าจะรูดนะถ้าไม่มั่นใจในคู่เจาะที่วางไว้นะรูดน่าจะรูด3กับ5นะครับ รูดตัวกันเลย3กับ5ชอบตัวไหนก็จัดไปหรือรูดทั้ง2ตัวก็ไม่ขาดทุนนะแต่ถ้ารูด3ตัวขาดทุนนะครับบนล่างนะถึงมันจะมาก็ขาดทุนเหมือนเดิมนะครับให้เลือกเอาตัวหนึ่งได้ยิ่งดีบนล่างนะครับคราวนี้รูด2ตัวก็ไม่ขาดทุนก็ได้กำไรอยู่ประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะครับ เป๋าตุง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  มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้กำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ